สวัสดีค่ะ พบกับช่อง RAINBOWPOLIS ช่องที่จะพาท่านมารู้จักประโยชน์ต่างๆที่มีอยู่ในอาหารจากธรรมชาติที่อาจจะไม่เคยรู้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับประโยชน์ของดอกอัญชัน ที่จะช่วยให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ลองป้องกันกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาหมอในอนาคตนะคะ อัญชันเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีสีน้ำเงินสุดสวยที่เราคุ้นเคยกันอย่างดี พบได้บ่อยตามริมรั้ว ถึงแม้ว่าดอกอัญชันจะมีรสชาติจืดนะคะ แต่สรรพคุณและประโยชน์ในการป้องกันและรักษาโรคนั้นน่ะมีมากมายเหลือเชื่อจริงๆเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักดอกอัญชันกันก่อนนะคะ ดอกอัญชันเนี่ยถือว่าเป็นพืชตระกูลถั่วปลูกได้ทั่วไปในเขตร้อน มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบอเมริกาใต้นะคะ จริงๆแล้วดอกอัญชันเนี่ยมีหลากหลายสีนะคะ ทั้งสีขาว สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงิน ที่เราเห็นกันบ่อยๆตอนเด็กๆ เราอาจจะเคยเห็นผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าเนี่ยนำดอกอัญชันมาขยี้ทาคิ้ว เพื่อให้คิ้วเด็กเนี่ยหนาดกดำนะคะ เพราะว่าในดอกอัญชันมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเอนโทไซยานิน ซึ่งมีหน้าที่ในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อเลือดไปเลี้ยงส่วนไหนได้ดี ก็จะมีสารอาหารหรือสารบำรุงร่างกาย ไปทำให้ส่วนนั้นเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง เช่นเมื่อเลือดไปเลี้ยงรากผมได้ดี ผมก็จะดกดำเงางาม ประโยชน์ของดอกอัญชันนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายในส่วนต่างๆของเราแข็งแรง เรามารับฟังกันที่ข้อ1เลยค่ะ ดอกอัญชันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงทำให้ชะลอวัยและชะลอริ้วรอยแห่งวัยด้วย ข้อ2เนี่ย เครื่องดื่มที่ได้จากดอกอัญชันนะคะ จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ป้องกันเชื้อต่างๆได้ดี และยังช่วยล้างสารพิษและขับของเสียออกจากร่างกายได้ด้วย ข้อ3นะคะ อัญชันถือเป็นสมุนไพรในการบำรุงสายตาชั้นเลิศเลยค่ะ จะช่วยแก้อาการตาฟางตาแฉะ ป้องกันต้อกระจกต้อหิน ตาเสื่อมจากโรคเบาหวาน แล้วก็ยังเพิ่มความสามารถในการมองเห็นได้ดีมากเลยนะคะ ข้อ4สำหรับผู้ที่มีอาการเหน็บชาตามปลายมือปลายเท้า ก็จะสามารถดื่มน้ำดอกอัญชันแทนชาได้นะคะ เพื่อลดอาการ เนื่องจากว่าจะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้ทั่วร่างกายนั่นเองค่ะ ข้อ 5 นะคะ ดอกอัญชันเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือด เพิ่มการไหลเวียนในเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอาการเส้นเลือดอุดตันนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจอุดตัน แล้วก็ยังลดความเสี่ยงของอาการเส้นเลือดในสมองตีบได้ค่ะ กระนั้นก็ดีการรับประทานดอกอัญชันนะคะ หรือเครื่องดื่มน้ำอัญชันเนี่ยให้ได้รับประโยชน์สูงสุดเราก็ควรจะดื่มทันทีเมื่อทำเสร็จนะคะ เพราะว่ายังคงสามารถรักษาคุณค่าทางยาและสารอาหาร อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ควรดื่มน้ำอัญชันมากเกินไป หรือว่าติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการโลหิตจาง ห้ามรับประทานดอกอัญชันหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของดอกอัญชัน เพราะว่าดอกอัญชันเนี่ยมีฤทธิ์ในการสลายลิ่มเลือดนั่นเองค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Rainbowpolis และเห็นว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรักและหวังดี มาฟังสาระดีๆแบบนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ